เพราะการศึกษาเป็นโอกาสของการพัฒนาคุณภาพชีวิต สถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ ร่วมเปิดโอกาสให้แก่นักเรียน ชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายในจังหวัดชายแดนใต้ ได้ติวเข้มใน ห้า รายวิชา ในรายการ ติวเตอร์ออนแอร์ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ เวลา สิบห้านาฬิกา และ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที สนับสนุนโดย โครงการพัฒนาชุมชนและการศึกษาในเขตพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ติวเตอร์ออนแอร์ แชร์ความรู้ ปูพื้นฐานการศึกษา เสริมปัญญาเยาวชนใต้
สวัสดีค่ะนักเรียนเป็นยังไงบ้างคะคิดถึงคุณครูบ้างไหมคะ วันนี้เราจะมาเรียนคณิตศาสตร์กับคุณครูอาริยานะคะในหัวข้อเรื่องการแก้สมการเชิงเส้นตัวแปรเดี่ยว นักเรียนยัง จำลักษณะคุณสมบัติเกี่ยวกับการเท่ากันของจำนวนจริงได้บ้างไหมเอ่ย คิดว่าคงจะจำได้กันอยู่นะคะเเราไม่ใช้คุณสมบัติดีกว่าเราใช้การ ย้ายข้างแก้ง่ายๆเราใช้การลักไก่นะคะเอาเอ่อ ยังไงดีล่ะลูก การย้ายข้างเนี่ยมันจะเป็นวิธีการขี้โกงแต่มันก็สะดวกในการคิด ใช่ไหมคะเอ่อลูกจำได้นะเอาไหนลองทวนดูซิทบทวนกันนิดนึงถ้าลบเวลาเราย้ายข้างลบย้ายไปกลายเป็น บวกถูกต้องบวกย้ายไปกลายเป็นลบถูกคูณย้ายไปกลายเป็นหารหารย้ายไปกลายเป็นคูณใช่แล้วเก่งมากลูกเป็นยังไง อ่ะตอนนี้ หนังท้องตึงหรือเปล่าหนังท้องตึงหนังตาหย่อนนะเอาละเริ่มด้วยการแก้สมการง่ายๆของสมการเชิงเส้นตัวแปรเดี่ยวนะลูก เควิน เควินจำได้ไหมเอ่ยวิธีการแก้สมการกูเอาข้อแรกก่อนข้อง่ายๆก่อนนะลูก นี่ลูกศิษย์คุณครูอาริยาแก้สมการไม่เป็นนี่ไม่ได้นะเวลาหาสมการหาไม่ได้หาคำตอบของสมการหาไม่ได้นี่ อย่างอื่นไม่ต้องพูดถึงเลยอ่ะเริ่มข้อที่หนึ่งนะลูก ข้อที่หนึ่งการ หาคำตอบของสมการเราเริ่มตัวอย่างที่อ่ะเราเราเริ่มในข้อที่หนึ่งนะลูกจงหาคำตอบของสมการมือพร้อมเขียน สาม เอ็กซ์ บวกห้า เท่ากับสิบเจ็ด เขียนอยู่หรือเปล่าลูก เอานะ สาม เอ็กซ์ บวกห้าเท่ากับสิบเจ็ดเอาละทีนี้เราต้องการแก้สมการการแก้สมการก็คือ ใช่การหาค่า x การหาค่า x ทีนี้เราบอกแล้วว่าเราจะใช้วิธีการ ย้ายข้างตรงนี้มันไม่ใช่วิธีการที่ถูกต้องแต่มันก็เป็นวิธีการที่หาคำตอบได้ทุกข้อใช่ไหมคะ อ่ามาละแก้ว แก้วไหนดูสิแก้ว สาม เอ็กซ์ บวกห้าเท่ากับสิบเจ็ดแก้วคิดคำตอบได้เท่าไหร่ลูก อย่าคิดนานแก้สมการปึ๊บคำตอบได้ออกมาเป็น ถูกต้องลูกได้สี่อ้าวทีนี้มาดูวิธีการคิด เมื่อกี้มูฮัมหมัดคิดยังไง ในการคิดที่ได้คำตอบมา x เท่ากับสี่ลูก อ้าวเริ่มต้น สาม เอ็กซ์ บวกห้าเท่ากับสิบเจ็ดเราต้องการหาค่า x เพราะฉะนั้นเราต้องกำจัด กำจัดจุดอ่อนไม่ใช่กำจัดตัวที่มันอยู่ห่างไกล x ก่อน ใช่แล้วกำจัดตัวที่มันอยู่ห่างจาก x ก่อนในที่นี้ก็คือ อ้าวอยู่ข้างเดียวกันสิอย่าไปกำจัดสิบเจ็ดทีนี้ <laughs> เรากำจัดสิบเจ็ดได้ยังไงมันอยู่กันคนละข้างกับ x เอาล่ะย้ายตัวไหนไปลูก สาม เอ็กซ์ บวกห้าเท่ากับสิบเจ็ดเราจะย้ายตัวไหนลูก ใช่เลยย้ายห้าหน้าห้าเครื่องหมายเป็นอะไรอยู่ อืมเครื่องหมายเป็นบวกเพราะฉะนั้นเมื่อมันเครื่องหมายมันเป็นบวกอยู่เราย้ายข้างไปจะกลายเป็น ลบเยี่ยมมากอ้าวทีนี้ สาม เอ็กซ์ เท่ากับสิบเจ็ดลบไปห้าลูก สิบเจ็ดลบไปห้าผลลัพธ์ออกมาได้เป็น สิบสองถูกต้องอ้าวต่อไปสามทำอะไรอยู่กับ x ลูก สามติดอยู่กับ x นี่แปลว่าสามคูณอยู่ใช่เลยสามคูณย้ายสามไป หารก็จะได้มาเป็น x เท่ากับสิบสองหารด้วยสามเราไปกันอย่างรวดเร็วนะลูกเพราะว่าอันนี้มันคือพื้นๆใช่หรือไม่ เพราะว่าเราต้องไปเจออันข้างหน้าที่มันเป็นพวกจำนวนจริงที่แก้สมการ เออใช่แก้สมการแก้อสมการอีกหลายเรื่องเอาละตกลงสรุปว่าข้อนี้ x เท่ากับ สิบสองหารด้วยสาม สิบสองหารด้วยสามใช่เลยสิบสองหารด้วยสามได้มาเป็นสี่ใช่แล้วทวนอีกครั้งลูก สาม เอ็กซ์ เท่า สาม เอ็กซ์ บวกห้าเท่ากับสิบเจ็ด หาคำตอบก็จะได้ออกมาเป็น สาม เอ็กซ์ เท่ากับสิบเจ็ดลบไปห้าใช่สิบเจ็ดลบไปห้าเหลือเท่าไหร่ลูกสิบสองถูกต้องอ้าวแล้วสามคูณอยู่กับ x เอาสามไป หารก็จะได้มาเป็น x เดียวเท่ากับสิบสองส่วนด้วยสามเท่ากับสี่โอเคเอาละมาเขียนข้อต่อไปลูกอย่างรวดเร็ว มือพร้อมกระดาษพร้อมปากกาพร้อมเขียนโจทย์ข้อที่สอง สาม เอ็กซ์ ลบห้า เท่ากับ หนึ่ง อ่ะใครได้คำตอบก่อนยกมือขึ้น โอเคอับดุลเลาะห์ได้แล้วออกมาคำตอบอับดุลเลาะห์ได้มาเป็นสองใช่แล้วเอาละวิธีการคิดคือ สาม เอ็กซ์ ลบห้าเท่ากับหนึ่ง ลบห้าย้ายไปกลายเป็น บวกก็จะได้เป็น สาม เอ็กซ์ เท่ากับหนึ่งบวกกับ ห้าใช่แล้ว สาม เอ็กซ์ เท่ากับหนึ่งบวกกับห้า หนึ่งบวกกับห้าได้อะไรลูก อ่าหนึ่งบวกห้าได้มาเป็นหกต่อไปสามทำอะไรอยู่สามคูณเหมือนเดิมเอาไป หา ร เอาละทีนี้ x ก็เท่ากับหกหารด้วยสาม หกหารด้วยสามได้อะไรล่ะลูก ใช่แล้วโอ้ใครหารตรงนี้ไม่ได้ก็ นะ มันไม่ใช่แล้ว ถ้าหาตรงนี้ไม่ได้นี่หกหารด้วยสามไม่ได้นี่สงสัยต้องย้อนกลับไปเรียนปหนึ่งใหม่แล้วเอาละทีนี้สองข้อผ่านไปต่อไปเขียนโจทย์ข้อใหม่สิลูก เมื่อเราแก้สมการแบบนี้ได้ง่ายๆอย่างนี้ทำได้ทีนี้ถ้ามันมี x หลายตัวบ้างเราก็น่าจะคิดได้เนาะ เอาละเริ่มต้น เขียนโจทย์ลูกพร้อมนะ จงแก้สมการของ สิบ เอ็กซ์ จงแก้สมการ สิบ เอ็กซ์ ลบหนึ่ง ลบ เจ็ด เอ็กซ์ บวกสาม เท่ากับ เจ็ด เอ็กซ์ ลบสิบ ทันไหมลูก อีกครั้งนะคะจงแก้สมการ สิบ เอ็กซ์ ลบหนึ่ง ลบ เจ็ด เอ็กซ์ บวกสาม เท่ากับ เจ็ด เอ็กซ์ ลบสิบโอเค โจทย์พร้อมแล้วนะเอาละทีนี้มาวิธีทำกันบ้าง วิธีทำตอนนี้ เห็นไหมลูกว่าข้างซ้ายมันจะมี x อยู่สองที่ก็คือ สิบ เอ็กซ์ กับลบ เจ็ด เอ็กซ์ ใช่เมื่อมันมี x อยู่สองที่เรามา บวกลบกันได้ใช่ถูกต้องเก่งมากเลยแก้วเอาแก้ว สิบ เอ็กซ์ ลบ เจ็ด เอ็กซ์ เท่าไหร่ลูก วันก่อนเราเรียนแล้ว สิบ เอ็กซ์ ลบ เจ็ด เอ็กซ์ ใช่เลย สาม เอ็กซ์ โอเคเยี่ยมอ้าวต่อไปลบหนึ่งกับบวกสามลูก ลบหนึ่งบวกสามได้มาเป็น บวกสองถูกต้องเท่ากับ เจ็ด เอ็กซ์ ลบสิบเอานะตอนนี้มี x อยู่ ข้างละหนึ่งตัวก็คือ สาม เอ็กซ์ กับ เจ็ด เอ็กซ์ เอา สาม เอ็กซ์ กับ เจ็ด เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ กับ เจ็ด เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ กับ เจ็ด เอ็กซ์ เอาละย้ายข้างไป ย้ายไปฝั่งไหนก็ได้แต่พยายามให้ x อยู่ข้างเดียวกัน ไม่มี x ก็อยู่ข้างเดียวกันเอาละทีนี้ครูจะตั้ง สาม เอ็กซ์ ไว้เป็นหลักย้าย เจ็ด เอ็กซ์ มา เจ็ด เอ็กซ์ ย้ายข้างมาจากบวกย้ายมากลายเป็นอะไรลูก ใช่แล้วลบ เจ็ด เอ็กซ์ เท่ากับ เจ็ด เอ็กซ์ ย้ายไปแล้วเพราะฉะนั้นข้างขวามันจะมีอะไรอยู่ลูกข้างขวาของสมการ ลบสิบแม่นแล้วเอาละทีนี้ข้างซ้ายเมื่อกี้เราหายไปตัวหนึ่งก็คือบวกสองบวกสองเราย้ายข้างมาสิลูก บวกย้ายข้างมากลายเป็นลบสองถูกต้องเอาละ สาม เอ็กซ์ ลบกับ เจ็ด เอ็กซ์ สิลูก ใช่แล้ว สาม เอ็กซ์ ลบไป เจ็ด เอ็กซ์ ก็ได้มาเป็นลบ สี่ เอ็กซ์ เท่ากับลบสิบกับลบสอง ลบสิบสองโอเคต่อไปหน้า x มีอะไรคูณอยู่ลูก เควินเงียบนะเควินนะอ้าวลบสี่คูณอยู่เอาลบสี่ไป ใช่แล้วเอาลบสี่ไปหารลบสิบสองหารด้วยลบสี่ลบหารด้วยลบจำได้ไหมลูกวันแรกเลยลบหารด้วยลบได้มาเป็นบวกเยี่ยมสิบสองหารด้วยสี่ได้ออกมาเป็น ใช่คำตอบข้อนี้คือสามถูกต้องครับเอาละ ทีนี้ดูในลักษณะที่มันเป็นเศษส่วนบ้าง เห็นไหม เรา เราจะได้ทวนการบวกลบเศษส่วนไปในตัวเอาละเขียนโจทย์ลูกพร้อมนะมือพร้อมปากกาพร้อมกระดาษพร้อม อืมต่อไป เราก็จะได้ออกมาเป็น อ๋อยังสิ <laughs> ยังไม่ได้บอกโจทย์เลยอ้าวเขียนโจทย์ใหม่ลูกจงแก้สมการ สองส่วนสามคูณอยู่กับ x โอเคสองส่วนสาม x x คูณอยู่กับสองส่วนสามนะลูกลบ เศษหนึ่งส่วนหก เท่ากับ สิบสอง โอเคนะอ่ะทีนี้ มี x อยู่กี่ตัวลูกมี x อยู่กี่ที่ลูก ใช่แล้วมี x อยู่ตัวเดียวที่เดียวเพราะฉะนั้นเราก็จะได้มาเป็น สองส่วนสาม x ตั้งไว้ อืม ลบหนึ่งส่วนหกย้ายข้างไปกลายเป็น บวกหนึ่งส่วนหกเพราะฉะนั้น เราจะได้ออกมาเป็นสองส่วนสาม x เท่ากับสิบสอง บวกด้วยเศษหนึ่งส่วนหกโอเคนะตอนนี้เราจะได้เป็นสองส่วนสาม x เท่ากับบรรทัดต่อไปนะลูก ตอนนี้ เลาะสิบสองบวกกับหนึ่งส่วนหก เวลาบวกต้องทำไงลูก ใช่ต้องทำส่วนให้มันเท่ากันแต่สิบสองมันไม่มีส่วนนี้ส่วนเป็นอะไรเหรอตันยง ใช่ส่วนเป็นหนึ่งพอส่วนเป็นหนึ่งเราทำยังไงเราต้องการส่วนให้มันเป็นเท่าไหร่ล่ะมันจะได้เท่ากับอีกตัวหนึ่งอ่ะลูก มูฮัมหมัดว่าไง ใช่เอาหกคูณทางเศษและส่วนตรงสิบสองก็จะได้เป็นสิบสองคูณกับหกหารด้วยหกถูกต้องลูกบวกกับเศษหนึ่งส่วนหกนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเยี่ยมเลยเอาทีนี้ ข้างซ้ายตอนนี้เราก็จะเหลือเป็นสองส่วนสาม x เท่ากับ สิบสองกับหกคูณกันได้เท่าไหร่ตะกี้ลูก สิบสองคูณกับหกเราคูณกันหรือยัง สิบสอง หก เจ็ด สิบสองส่วนด้วยหกบวกกับเศษหนึ่งส่วนด้วยหกโอเคนะตอนนี้ฝั่งขวา เจ็ดสิบสองก็ส่วนหก หนึ่งก็ส่วนหกเพราะฉะนั้นเมื่อส่วนเท่ากันเราก็เอาข้างบนทำอะไรกันได้เลยลูก ใช่แล้วบวกกันได้เลยเจ็ดสิบสองบวกกับหนึ่งก็ได้มาเป็นเจ็ดสิบสามส่วนด้วยหกนี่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 ตรงนี้แหละอย่าเที่ยวไปส่วนสิบสองนะเพราะว่าการบวกลบเศษส่วนถ้าส่วนเท่ากันปุ๊บ จับข้างบนมาบวกกันได้เลยแล้วหารด้วยตัวเดิมข้างซ้ายณตอนนี้เรามีสองส่วนสาม x เท่ากับข้างขวาก็คือเจ็ดสิบสามส่วนหกโอเคเราต้องการ x เมื่อเราต้องการ x เราก็จะได้ x เท่ากับเจ็ดสิบสามส่วนหกเราเหลือ x แล้วนะแต่หน้า x ตะกี้มีอะไรอยู่ลูกใช่มีสองส่วนสามอยู่อ้าวแก้วสามมันหารเอาไปคูณใช่จ้าจ๋าสองคูณเอาสองไปหารถูกต้องนะตอนนี้ไหมได้อะไรอยู่ลูกในกระดาษในกระดาษในกระดาษที่ลูกทดอยู่อืมเจ็ดสิบสามส่วนหกคูณอยู่กับสามส่วนสองถูกต้องเอาละตัวไหนตัดทอนได้บ้างล่ะเยาะว่าไงเยาะตัวไหนตัดทอนได้เยาะใช่สามกับหกถูกต้องสาม หนึ่ง สาม สาม สอง หกเอาละทีนี้ข้างบนมันก็จะกลายเป็นเจ็ดสิบสามคูณกับหนึ่งได้เป็นเจ็ดสิบสามข้างล่างตรงส่วนก็จะเป็นสองคูณสองออกมาได้เป็นสี่เพราะฉะนั้นคำตอบของเราก็คือ x เท่ากับเจ็ดสิบสามส่วนสี่ใช่เลยอ้าวต่อไปกูพยายามไปเร็วๆนักเรียนจะได้ทำโจทย์เยอะๆจะได้มีเวลาทบทวนเยอะๆนะลูกอ่ะต่อไปข้อต่อไปเขียนโจทย์อืออย่าเพิ่งใจลอยมูฮัมหมัดอย่าเพิ่งใจลอยไหนอ้าวเขียนจ้าจ๋าเขียนโจทย์สิลูกอ้าว สี่ x ลบสามวงเล็บ สอง x ลบสี่วงเล็บปิดเท่ากับสี่วงเล็บ x บวกสามลบสิบใช่สูตรเอ่อโจทย์เสร็จเรียบร้อยนะลูก สี่ x ลบสามวงเล็บ สอง x ลบสี่เท่ากับสี่วงเล็บ x บวกสามวงเล็บปิดลบสิบโอเคอ่ะมาเริ่มขั้นตอนวิธีการทำบรรทัดแรกเริ่มจาก สี่ x ใช่เลยลบสามมันอยู่หน้าวงเล็บแปลว่ามันทำอะไรกันอยู่ลูกใช่สามมันคูณอยู่เอาล่ะเลาะเลาะคูณสี่สามคูณสองอ่าหกแต่มันเจอ x ก็จะกลายเป็น หก x แต่อย่าลืมว่าหน้าสามเครื่องหมายเป็นอะไรอยู่ลูกใช่แล้วเครื่องหมายเป็นลบเพราะฉะนั้นตัวแรกเราก็จะได้มาเป็นลบ หก x ต่อไปลบสามคูณเข้าไปที่ลบสี่ตันยงตอบหน่อยสิลูกอย่าใจลอยลบคูณลบได้เป็นบวกสามคูณสี่ได้ออกมาเป็นสิบสองถูกต้องฝั่งซ้ายตอนนี้เช็คของลูกซีในกระดาษถูกไหมตามที่เราคิดใช่มันเป็น สี่ x ลบ หก x บวกสิบสองนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเท่ากับอ่ะทีนี้ฝั่งขวาฝั่งขวาจับสี่คูณเข้าไปที่ในวงเล็บอืมสี่คูณเข้าไปก็เป็นสี่คูณ x ได้ออกมาเป็น สี่ x ใช่แล้วอ่ะต่อไปสี่คูณเข้าไปที่สาม สี่ สาม สิบสอง เครื่องหมายเป็นอะไรลูก ใช่ เครื่องหมายเป็นบวก อ่ะ ต่อไป ลบสิบ ทีนี้ สรุปว่าณตอนนี้ฝั่งซ้ายเราก็คือ สี่ เอ็กซ์ ลบ หก เอ็กซ์ บวก สิบสอง ถูกต้อง ฝั่งขวาเราก็คือ สี่ เอ็กซ์ บวก สิบสอง ลบ สิบ โอเค ทีนี้ตรงกันนะลูก ฝั่งซ้าย สี่ เอ็กซ์ ลบ หก เอ็กซ์ เราบวกลบกันได้ออกมาเป็น ลบ สอง เอ็กซ์ ถูกต้อง บวกกับ สิบสอง เท่ากับฝั่งขวา สี่ เอ็กซ์ บวก สิบสอง ลบ สิบ ลูก ใช่แล้วบวก สอง เอาละตอนนี้ซ้ายเราก็มี สอง ลบ สอง เอ็กซ์ ขวาเรามี สี่ เอ็กซ์ ย้าย x ไปอยู่ข้างเดียวกันสิ ถ้าฝั่งซ้ายครูตั้ง สิบสอง เอาไว้ แต่ครูจะย้ายลบ สอง เอ็กซ์ ไป จากลบ สอง เอ็กซ์ ย้ายข้างไปกลายเป็นบวก เราก็จะได้เป็น สี่ เอ็กซ์ บวกกับ สอง เอ็กซ์ ครูบอกแล้วนะคะ ครูย้ำแล้วว่าการย้ายข้างนี่มันไม่มีในหลักคณิตศาสตร์ แต่เพียงแต่ว่าเราใช้วิธีการขี้โกง ไม่ใช่ เราใช้วิธีการลักไก่เพื่อให้สะดวกในการคิดแล้วก็ได้คำตอบที่รวดเร็วทันใจ เพราะว่าเวลา n ถ้าเรามานั่งใช้คุณสมบัติของมันมันก็จะช้าใช่ไหมลูก อืม อ่ะ ต่อไป เมื่อกี้ฝั่งขวาบวกสองเราย้ายแล้วยังลูก ใช่หายอยู่นะ อย่าลืม อย่าลืม อย่าเที่ยวทิ้งเพื่อนระหว่างทางผีหลอกซะละ เอาละ บวกสอง บวกสองย้ายไปเป็นอะไรลูก ลบสอง ใช่แล้วนะ ตอนนี้ฝั่งซ้ายมือเราได้เป็น สิบสอง ลบสอง เท่ากับฝั่งขวามือคือ สี่ เอ็กซ์ บวกกับ สอง เอ็กซ์ เอาฝั่งซ้ายมือ สิบสอง ลบไปสอง ได้อะไรลูก ใช่เลย สิบ เท่ากับฝั่งขวามือ สี่ เอ็กซ์ บวกกับ สอง เอ็กซ์ เป็น หก เอ็กซ์ เอาละนะ ตอนนี้ถ้าครูจะสลับข้างเนี่ย เป็น หก เอ็กซ์ เท่ากับ สิบ นี่มันจะผิดไหมลูก ใช่ ไม่ผิดเพราะว่ามันก็ย้ายไปทั้งคู่ เพราะฉะนั้นไม่มีปัญหาตรงนี้ เอาต่อไป หก คูณ เอา หก ไป หารก็จะได้ x เดียวก็เท่ากับ สิบ ส่วนด้วย หก ตัดทอนได้ไหมเอ่ย อืม ตัดทอนได้เป็น ห้า ส่วน สาม โอเค เยี่ยม นักเรียนอย่าลืมนะ จริงๆ สมบัติของมันมันมีอะไรบ้าง สมบัติการบวกด้วยจำนวนที่เท่ากัน ใช่ไหม การคูณด้วยจำนวนที่เท่ากัน ตรงนี้แหละที่เราจะใช้กันเยอะ เอาละทีนี้ขออีกสักข้อสิลูกนะ วันนี้เราขออีกหนึ่งข้อ เขียนโจทย์ลูก มือพร้อม ปากกาพร้อม กระดาษพร้อม ปากปิด หูฟัง เลาะอย่าแกล้งตันหยง อ้าว เขียนโจทย์สิตันหยง เลาะเขียน ทุกคนเขียน เริ่ม จงแก้สมการ สี่ วงเล็บ x ลบแปด วงเล็บปิด ลบ สาม วงเล็บ ห้า บวก สาม เอ็กซ์ วงเล็บปิด เท่ากับ แปด โอเค อ่ะ เรียบร้อย ครูทวนโจทย์อีกหนึ่งรอบลูก สี่ วงเล็บ x ลบแปด ลบ สาม วงเล็บ ห้าบวก สาม เอ็กซ์ เอาวงเล็บปิดเท่ากับแปด ตะกี้สี่วงเล็บแรกมี x ลบแปดนะลูก เอาวงเล็บปิดตรงแปดแล้วก็ลบใช่ตันยงเขียนถูกนะลบสามเอาวงเล็บห้าบวก สาม เอ็กซ์ เอาวงเล็บปิดตรงนั้นเท่ากับแปดโอเค เอาละเริ่ม เริ่ม เริ่มอ้าวมาเรียมวันนี้ครูขอเรียกมาเรียมบ้างไม่ได้เรียกมาเรียมตั้งหลายวันเดี๋ยวมาเรียมนั่งหลับอยู่ มาเรียมทำได้ไหนคูณเข้าไปสิลูกมาเรียมตัวแรก อ้าวสี่คูณเข้าไปที่ x เท่าไหร่ลูก สี่คูณ x สี่ x ถูกต้องอ้าวต่อไปสี่คูณแปด สี่ แปด สามสิบสอง แมนบอ โอเคต่อไป ลบสามคูณเข้าไปที่ห้าไม่ทันบอกนะลูก อ่าไม่ทันก็เคาะเคาะหน่อยอ่าลบสามคูณห้าได้มาเป็นลบสิบห้า ต่อไป ลบสามคูณเข้าไปที่ สาม เอ็กซ์ ลบคูณลบได้เป็นบวกสาม สาม เก้าก็จะได้มาเป็น เก้า เอ็กซ์ เท่ากับ แปดต่อไป อ่ะสรุปตอนนี้บรรทัดแรกเราได้เป็น สี่ เอ็กซ์ ลบสามสิบสองลบสิบห้าลบเก้า x เท่ากับแปด เอาละทีนี้ฝั่งซ้ายมือเรามี x อยู่กี่ที่ลูก มี x อยู่สองตัวเราจะได้ออกมาเป็น สี่ เอ็กซ์ ลบเก้า x สี่ เอ็กซ์ ลบเก้า x เท่าไหร่ลูก ถูกต้อง สี่ เอ็กซ์ ลบเก้า x เราก็จะได้ออกมาเป็นลบ ห้า เอ็กซ์ โอเคละทีนี้ฝั่งซ้ายมือเราจะมีลบสามสิบสองกับลบสิบห้า ลบสามสิบสองลบสิบห้าตันยงยังคงไม่ลืมนะลูกถ้าลบกับลบเครื่องหมายเหมือนกันเอามา บวกใช่แล้วลบสามสิบสองกับลบสิบห้าเป็น ลบสี่สิบเจ็ดเท่ากับแปดต่อไป อ่ะบรรทัดต่อไปสิลูก คิดยังไงเอ่ย ต่อเลยต่อเลยเอาลบ ห้า เอ็กซ์ ถูกต้องลูกลบสี่สิบเจ็ดมันอยู่ฝั่งซ้ายเราจะเอาไปฝั่งขวานี่แต่มันติดลบอยู่เราต้องเอาไปเป็น เยี่ยมเลยได้เป็นบวกก็จะได้เป็นแปดบวกกับเท่าไหร่ลูก สี่สิบเจ็ดโอ้โหครูภูมิใจมากเลยมาเรียมตอบได้ทุกอย่างถามอะไรมาเรียมตอบได้เอาละตรงนี้มันจะได้ออกมาเป็นบรรทัดต่อไปลบ ห้า เอ็กซ์ ถูกเท่ากับอ้าวแปดกับสี่สิบเจ็ดสิลูก อย่าคิดนานอย่าคิดนานบวกลบเลขธรรมดา แปดบวกสี่สิบเจ็ดเป็นห้าสิบ ห้าต่อไปลบห้าทำอะไรอยู่ลูกลบห้าคูณเอาลบห้าไป หารก็จะได้ x เดียวเท่ากับห้าสิบห้าหารด้วยลบห้า x เดียวเป็น ติ๊กตอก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 ห้าสิบห้าหารด้วยลบห้าบวกหารด้วยลบได้ลบห้าสิบห้าหารด้วยห้าเป็น เป็นลบสิบเอ็ดโอเคไหม นี่นี่นี่อย่าลืมถ้าลบคูณลบได้เป็นบวกถ้าลบคูณบวกได้เป็นลบลบกับลบ เอามาบวกกัน ใช่ไหมไหนครูทวนเครื่องหมายเดิมหน่อยสิลูกลืมไปหรือยังเอาลบสองคูณกับลบสาม ลบคูณลบได้อะไรลูก ใช่ลบคูณลบได้บวกสามคูณสองเป็นหกต่อไป ลบสองคูณสามทวนนะลูกทวนลบสองคูณสามได้มาเป็นลบหกเอาลบสองลบสามลบห้าใช่เลยอย่าลืมนะลูกขั้นตอนตรงนี้ห้ามลืมเด็ดขาด เออเป็นยังไงบ้างลูกวันนี้เรียนสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวเนี่ยลูกยัง ลืมลืมหรือว่า จำได้หมดหรือว่าที่ครู โจทย์เราเจอกันวันนี้นักเรียนทำได้หมดเลยใช่มันต้องอย่างนั้นนักเรียนเห็นโจทย์ปุ๊บนักเรียนสามารถทำได้นั่นแหละคือสิ่งที่เราปรารถนาใช่ไหมลูก อืมมันไม่มีอะไรเกินความสามารถเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราพยายามเราก็ต้องพยายามให้ได้เต็มที่ถามว่านะวันนี้เราทำสิ่งที่เรา ที่สิ่งที่เราทำเนี่ยเราทำเพื่อตัวเองใช่หรือไม่เราทำเพื่อครอบครัวใช่หรือไม่แล้วคนที่สำเร็จ คนที่สำคัญที่สุดกับเราเขาจะได้ภูมิใจกับเราพ่อแม่เราก็คงจะ ภูมิใจที่มีเราเป็นลูกถูกไหมลูก เพราะฉะนั้นอย่าให้ท่านผิดหวังทำอะไรก็ตามทำอะไรให้มันเต็มที่ไม่เกินความสามารถของคน ของเราถ้าเราพยายามแล้วเราทำเต็มที่แล้วเราก็จะได้สบายใจว่านั่นคือสิ่งที่เราปรารถนาที่อยากให้พ่อแม่เราได้รับ ใช่ไหมลูกโอเค เข้าใจนะคะณวันนี้ถ้าเกิดว่ามีอะไรใครสงสัยตรงไหนก็ถามหาครูได้นะคะเอาโทรมาที่ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เก้า เจ็ด สอง แปด ห้า สองกับคุณครูอาริยานะคะสวัสดีค่ะ
รายการติวเตอร์ออนแอร์สนับสนุนโดยโครงการพัฒนาชุมชนและการศึกษาในเขตพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ สถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์สร้างสรรค์รายการ ติดตามรับฟังรายการนี้ได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ เวลา สิบห้านาฬิกา และ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที วันจันทร์ ติวเข้มวิชาภาษาไทย วันอังคาร ติวเข้มวิชาสังคมศึกษา วันพุธ ติวเข้มวิชาวิทยาศาสตร์ วันพฤหัสบดีติวเข้มวิชาคณิตศาสตร์ และวันศุกร์ติวเข้มวิชาภาษาอังกฤษ ติวเตอร์ออนแอร์ แชร์ความรู้ปูพื้นฐานการศึกษา เสริมปัญญาเยาวชนใต้